สามยอดอุดรธานีช่างตุ้มสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เรามาซ่อมให้คุณพ่อนะคะ อยู่ที่บ้านอูบมง อำเภอหนองวัวซอนะคะ
ครับที่แรกพอปล่อยแบบนี้เลยนะครับเวลาพอสีแล้วเนาะ
ช่างนะคะได้ทำการเปลี่ยนแกนพร้อมลูกปืนนะคะ
ไอ้พอใส่น้ำแกงออกไว้ทางซ้ายมือตลอด
แล้วก็ได้เปลี่ยนหน้าแปลนแซมสามให้คุณพ่อนะคะ
ซ้ายมือเอาไงตัวนี้มันอ่อนไว้ ตอนนี้เขาปล่อยเขาลงได้ปุ๊บ เขาหมุนขวามือจะละเกี่ยวจะละเกี่ยวครับแล้วก็ตั้งเสียงมอเตอร์มันเปลี่ยนไปเนาะ ได้มองสะอาดแล้วพอล็อกเลย ครับล็อกของนี้ได้มองสะอาดแล้วพอล็อกเลย บอกล็อกได้ อีกสองนึงมันเกี่ยวแล้วนะครับ พ่อต้องได้พันตรงนี้ไว้ครับ เพราะมันเร็วหมด แกนตรงงานอยู่ ถ้ามันมีแกนนอกว่ะว่ากับหมุนขวามือเลย ครับขวา ขวามือได้บอกล็อกกับล็อกครับ แต่ว่าอย่าให้มันห้อนหลาย อันห้อนหลายแสดงว่ามันหักครับ ห้อนหลายแสดงว่ามันหักแล้วค่ายออกสายมือ แต่ถ้ามันมีแกนออกมาปุ๊บ เขาก็หมุนเข้าไปครับ มาลอก เพราะว่าเม็ดมันสิห้ามไก่กว่านี้อีกนะครับเม็ดสิว่าซ้ำนี่
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจอยากซ่อมเครื่องกับช่างตุ้มนะคะ สามารถโทรปรึกษาก่อนได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สอง นะคะ เรามีอะไหล่ และบริการเครื่องสีทั้งมือหนึ่งมือสองนะคะ และลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากซ่อม สอบถาม หรือเอ่อ หรือแก้ไขอาการได้เบื้องต้นนะคะ
แข่งเรื่องตัวอะไร
ช่างพร้อมแนะนำให้คำปรึกษานะคะ
แต่ว่าเป็นหน้าของผม
วันที
ผมแบบว่าแบบอะไรแบบ
่ สิบ
มันเข้าห้อง
เอ่อช่างจะลงไปส่งเครื่องที่จังหวัดนครพนมนะคะ เขตอำเภอเมืองค่ะ จะไปส่งเครื่องแถวบ้านพึ่งนะคะ ลูกค้าเขตนครพนมนะคะ สนใจอยากจะซ่อมเครื่องนะคะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เพื่อจองคิวซ่อมค่ะ
อันนี้อยู่อยู่ที่เฮาเลยครับขันแม่นเฮาอยากอยากห้องหลายเฮากับปล่อยผมที่ขันแม่นเฮาอยากห้องหน่อยเฮากับปล่อยผมไป อันนี้ว่าจะออกแห้งที่ครับ ดีครับ แต่ว่าตอนนี้เขาดีเขาแก่ขึ้น เขาเป็นมันก็เรียกว่าเขาเรา ถ้าอยู่มันก็ขยับเนาะครับ ไม่เยอะ
โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะขอบพระคุณสำหรับการรับชมทุกๆคลิปด้วยนะคะ
อันนี้มันเด้งแห้งมันออก เราลองครับ
ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่างด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ลองอีกอะไรครับ